สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องคะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าบ่ให้เอาเสียงเพลงลงบ่ให้เอาดนตรีลง มันผิดกฎพี่น้องค่ะมื้อนี้เราก็มาใช้เสียงสดเราเลยพี่น้อง มื้อนี้เราสิมารีวิวสวนพี่น้องสวนนี้ก็มีชื่อว่า สวนฮัก รักฟาร์มพี่น้องค่ะ เบ้ยเป็นจั่งใดพี่น้องสวนข้อยม่วนบ่เสียง สวนม่วนบ่พี่น้องคะ วันนี้เราจะมารีวิวต้นไม้พี่น้องที่มีอยู่ในสวนเรานี่ล่ะ เริ่มต้นก็ฮอดไสล่ะพี่น้องบัดนี้ ต้นหอมพี่น้องค่ะ ต้นหอมเนาะ ตอนแรกๆเราปลูกมันก็สวยงาม แต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นแบบแบบที่เห็นล่ะพี่น้องค่ะ มันโดนฝนหลายเนาะ ฝนก็ตกกระดอกกระเดือ ต่อไปก็เป็นเบี้ยมะเขือเคือพี่น้องมะเขือเคือนอนราบไปกับพื้นแล้วตอนนี้ค่ะ เบี้ยพริกพี่น้องกล้าไว้ปลูกตอนแล้งเนาะ สวนเรานี่จะอุดมไปด้วยแบบพืชพันธุ์นานาชนิดพี่น้องหลายแรงพี่น้องมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องมีหยังก็ปลูกไปค่ะ ปลูกไปพี่น้องกระชายพี่น้องงามบ่ผักแพว ผักแพวจะมีอยู่สามกระถางพี่น้องค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผักผัก ผักหนามพี่น้องพี่น้องรู้จักบ่ลำมันสิเป็นหนามหนามเนาะ ต่อไปพี่น้องก็เป็นบอนหวาน อันนี้คือบอนหวานเด้อพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ซิมจักเทื่อว่ามันสิหวานจริงบ่นะคะ เราปลูกไว้แต่ว่าเราบ่ได้เคยซิมพี่น้องค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง ต่อไปก็เป็นบัวเนาะค่ะเนาะ สีม่วงเด้ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันบานพี่น้อง ต่อไปก็เป็นผักก้านจอง ผักก้านจองพี่น้อง ปลูกในกะละมังเนาะ ต่อไปค่ะพี่น้องคะ ต่อไปก็เป็นหมาก หมากเขือพวงหรือว่าหมากแข้งพี่น้อง หมากแข้งมีอยู่สองหมากเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราก็อยากอวดอยากอ้างว่าเรามีอยู่ มีนำเพิ่นอยู่พี่น้องคะ อ่ะต่อไปก็เป็นผักใบเลื่อยหรือว่าผักผักผักอะไรวะ ผักหอมป้อม เอ่อไม่ใช่สิ ผักหยังก็ ผักหอมเปรย์ ต่อมาก็เป็นขิง ขิงก็ราคาก็แรง อ่า สวยงามพี่น้องคะ ปลูกไว้พี่น้องปลูกปลูกไว้เพิ่นก็ขึ้นตามที่เห็น ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่พี่น้องปุ๋ยธรรมชาติ ต่อไปค่ะพี่น้องคะต่อไปก็เป็นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง อันนี้เราลองปลูกปีแรกพี่น้องคะเราปลูกปีแรก ปีนี้เลยนะคะ แล้วมันก็จะสวยงามขนาดนี้พี่น้องเราก็บ่คิดว่ามันสิสวยงามได้ปานนี้ ต่อไปก็จะเป็นต้นอะไรนี่ชวนชมเหลือแต่งาแก้งแด้งอยู่พี่น้อง เพราะว่า บ้งกินไปหมดแล้ว สภาพแวดล้อมสวนเฮาพี่น้องก็จะเป็นประมาณนี้รกๆจะไปแต่ละเทื่อเฮาก็ต้องเปิดไปพี่น้องเพราะว่ารกแรงพี่น้องค่ะ ฝนบ่ทันเซาตกเนาะเฮาก็บ่ทันได้มีเวลามาทำความสะอาดเพิ่นพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางเข้าสวนนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพืชผักสวนครัวเป็นต้นข่าต้นกล้วยต้นสารพัดสารเพมีหมดพี่น้อง ปลูกกันเข้าไป ต่อไปก็จะเป็น อีกแล้วพี่น้อง บอนกระดาษด่างค่ะ ต่อไปอู้คือเร็วแต่ละพี่น้องพากนำบ่ทันบัดทีนี้ปุ๊บปับปุ๊บปับเลยพี่น้องค่ะ ต่อไปอันนี้คือต้นต้อยติ่งมีสองสีที่สวนเรามีสองสีพี่น้อง อันนี้กวยโดยอยู่นี่คือต้นอะไรนี่กวยโดยไม่รู้จักชื่อ อ่าต่อไปพี่น้องค่ะ อันนี้บานแพร่แว่อยู่แน่ไปอีกแล้วบ่ทันได้บอกชื่อซ้ำพี่น้องค่ะอ้าวไปอีกแล้วพี่น้อง บอกชื่อบ่ทันพี่น้องค่ะดาวกระจายหรือเปล่าอ่าอันนี้คือคุณ โป๊ยเซียน